สวัสดีครับผมก็ วันนี้จะมา ให้ชม องค์พระวรคังที่มีพุทธศิลป์สวยที่สุด เท่าที่ผมมีนะครับ องค์นี้ถือเป็นองค์เจดีย์เล็กนะครับ น่าจะเป็นพุทธศิลป์ยุค ที่ต้นๆเลยครับ เนื้อเขาเป็นเนื้อค่อนข้างจะ แก่ไปทางปูนเปลือกหอย แล้วก็อ่อนน้ำว่านครับ ผิวค่อนข้างจะ ปริแยกมากพอสมควร องค์นี้เป็นองค์ในตำนานในเรื่องของการยุคเปลี่ยนแปลงจากน้ำว่านเป็นตังอิ้วครับ ถ้าอ่อนน้ำว่านกว่านี้อีกนิดเดียวนะครับ พระองค์นี้น่าจะไม่เหลือแล้วครับอันนี้น้ำว่านเขา พอไปได้ครับ ก็ยังมีการปริแยกของผิวมากพอสมควร แต่จุดเด่นขององค์นี้อยู่ที่ พุทธศิลป์ครับ งดงามอลังการนะครับ จะลองให้ดูทีละจุดนะครับนะฮะเส้นซุ้มนะ เส้นซุ้มสวยมากเลยครับนะฮะ เส้นซุ้มสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีเส้นคุมพิมพ์นะครับลงมา จรดแถวแถวศอกพอดีเลยครับเนี่ยสุดแถวนี้ครับแถวปลายศอกครับ แล้วก็เกศพลิ้วยาวนะครับ ประพัก กลมมนกลมคล้ายผลมะตูมนะครับ วงแขนสวยมากเลยครับเป็นกึ่งจะเป็นห้าเหลี่ยมกึ่งจะเป็นหยดน้ำนะครับ ลักษณะ งดงามอลังการไหล่ซ้ายยกนิดหนึ่งนะครับนะฮะไหล่ซ้ายยกและแก้ซ้ายยกนิดหนึ่งนะครับ อกร่องครับ นะ อกเป็นร่องสังกติชัดเจนนะครับ แล้วก็ เข่าเป็นสมาธิราบครับนะฮะ ขาซ้ายขาขวาทับกันชัดเจนนะครับนะฮะยากที่จะเห็นพุทธศิลป์ละเอียดขนาดนี้นะครับ แล้วก็ฐานเรือนะครับฐานเรือก็สวยอยู่สมบูรณ์นะฐานสิงห์ แล้วก็ฐานชั้นล่างนะครับฐานชั้นล่างก็สไตล์ของ พิมพ์ทรงเจดีย์ มีติ่งเล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ นะติ่งเชื่อมเข้ากับซุ้มตรงนี้ครับ นะฮะ วงการเขาบางทีก็เรียกเดือยไก่บางทีเรียกอะไรจริงๆก็คือติ่งเชื่อมกัน ระหว่างซุ้ม กับฐาน ชั้นล่างครับ นะ ด้านหลังนะฮะจะเห็น องค์พระยังสมบูรณ์อยู่เลยครับแสดงว่าองค์นี้ใช้น้อยจริงๆนะครับคราบรักยังอยู่ครับรักยังอยู่ตามจุดประปรายครับ อาจจะมีการล้างมาแบบเบาบางนะฮะไม่ได้ล้างแบบรุนแรงมากนะครับ จุดที่สวย ง่ายตัวดูง่ายมากก็คือด้านข้างครับมีการปรีแยกตลอดแนวปรีแยกตลอดแนวครับ นะฮะ เนื่องจากการการตัดใช่ไหมฮะ แล้วก็มีการงอกของ ปูนดิบ แล้วก็น้ำว่านนะครับประปรายนะครับปูนสุกอยู่แทรกอยู่ในร่องครับ ปูนสุกแทรกอยู่ในร่องชัดเจนนะครับ ด้านล่างครับด้านล่างก็จะเห็น การปรีแยกเหมือนเดิมครับลักษณะปรีแยกสวยมากครับทั้งสี่ด้านเลยครับ นี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็ปรีแยกสวยนะครับ ด้านนี้ปรีแยกน้อยที่สุดนะฮะแต่ก็มีการงอกของ ปูนปูนดิบน้ำมันนะครับแล้วก็ปูนสุกอยู่ในร่องนะครับ พอไปซูมดูตรง เศียรนะครับ เนี่ยจะเห็นศิลปะงดงามครับการงอกต่างๆอลังการมากนะครับ ใช้เรียนก็ดีครับเพราะว่าการงอก จะเห็นเป็นเม็ด ของปูนดิบ ก็จะกระจายอยู่บนขอบซุ้มนะฮะแล้วก็สามารถจะกระจัดกระจายอยู่ตามผิวพื้นด้วยนะฮะมากมายปูนสุกก็มีนะครับ น้ำว่านก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้จึงเหมาะสำหรับการเรียนอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมมักจะใช้องค์นี้นะครับเป็นองค์เนื้อครูตั้งต้นสำหรับคนที่ฝึกส่อง มวลสาร ที่งอกใหม่ๆนะครับ องค์นี้จะดูง่ายครับวงแขนเข่านะครับ แล้วก็ฐานนะครับเนี่ยตรงนี้คมเฉียบเลยฮะมองปั๊บเห็นทันทีเลยครับนะฮะ นะ ฐานทั้งทั้งสามชั้นนะแล้วก็เข่าสวยครับ นะและด้านหลังรอยปริแยกนะครับรอยงอกสมบูรณ์ครับ บ่อน้ำตานะครับรอยหนอนด้นก็มีนะครับ นะ แล้วก็ รอยรักเก่าอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับเม็ดทรายมนนะครับ สวยอยู่ครับนะผ่านสภาพการใช้น้อยล้างมานิดหน่อยครับ นี่ครับคือพระ ในตำนาน ยุคเชื่อมต่อระหว่าง น้ำว่าน กับตังอิ้วครับ เลยจากยุคนี้ไปก็เป็นยุคตังอิ้วแล้วครับเพราะว่าน้ำว่านใกล้จะหมดแล้วพอน้ำว่านใกล้จะหมดเนี่ยลักษณะพระจะเป็น ค่อนข้างจะผิวปริรานนิดหน่อยครับ ถ้าเลยกว่านี้ไปก็หักเลยครับ นี่ครับ ผมเรียกองค์นี้ว่าองค์ในตำนานทั้งพุทธศิลป์และเนื้อที่เป็นไปอย่างสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ ของยุคเชื่อมต่อ ระหว่าง น้ำว่าน ที่จะเปลี่ยนมาเป็นตังอิ้วครับ ลองพิจารณาดูนะครับสวยนะครับ